สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็ปลอมตัวเป็นไซตามะ V2 นะครับ <laughs> อย่างปั่นโดยที่ผมเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวนี้นะครับราฟาเอลนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดให้คล้ายๆไซตามะแล้วก็ชุดไซตามะก็ใกล้จะเข้าแล้วนะครับแต่ผมก็จะมารีวิวพวกหมัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ท่าทางหัวไข่อะไรอย่างเงี้ยก่อนไงแบบเผื่อเพื่อนอยากดูกันเนาะเพราะว่าคราวที่แล้วก็เป็นปักธง4คนแต่ผมไม่ได้เอาหัวไข่ไปด้วยไงวันนี้เดี๋ยวผมมาทำให้ดูกันนะครับ
Okay.
ดูรองเท้าไซตามะรองเท้าสีแดงดูผมรองเท้าสีชมพู <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็อยู่แรงแกนอยู่นะครับยังไม่ตกแกนเนาะก็ดันเรื่อยๆครับตอนนี้อยู่ top 138แต้มอยู่ที่ 6,445 โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง C4 เมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวให้ดูท่าทางก่อนนะครับท่าทางทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นหมัดไซตามะเนาะท่าทางมีประมาณนี้เลย มีถ่ายแรงด้วยบูย่าโอเคไปเลยครับเฮ้ยสาวๆข้างบน เยโดหูห้องคนโคตรเยอะสาวสาวสาวไซตามะอยากได้สาววันนี้ไซตามะอยากได้สาวอ่ะไซตามะอยากได้สาวครับวันนี้มาสาวโดยเฉพาะเลยไงคนนี้ล่ะ โอ้โหแรงแดง ไซตามะชอบอย่างเงี้ยรู้จักไซตามะไหม <laughs> รู้จักไซตามะไหม เฮ้ย โอ้หมัดเขาโคตรแรง เย็ดเย็ดเย็ดโคตรตึงโคตรตึง ขอดูชื่อใหม่หน่อยสิ SL เดี๋ยวผมแกล้งคนนี้ก่อน หมัด
Nope.
เคียงหัว หมัดเคียงหัว
マジ殴り。
เฮ้ยต่อยผมคืนต่อยผมคืนว่ะ โหหมัดโหมีแต่คนมีหมัดกดหน้าใครใส่กัน งง
What we breed, we still are made of greed.
หัวล้อเฉย
My kingdom come, this is my kingdom come.
เย็ดแรง แดงว่ะ
When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
งง
Don't get too close.
งง หัวไข่ยังปั่นอ่ะ
Where my demons hide. It's where my
นี่เบาๆไปก่อน เฮ้ยมีคนแอดมา
of all when the lights fade out,
ยังไม่พอยังไม่พอ
sinners crawl, so they dug
ผู้ย่า
grave and
ค้างนานนะเฮ้ย
will come calling out
<laughs>
at the
เฮ้ย เหลือ6 คนแล้วในห้อง สวัสดีพี่ซีโฟ <laughs> คนนี้ก็จำได้ถ้าแบบมาแนวนี้แบบ <laughs> แต่จำถ้าจำชื่อตอนมาเข้ามาในห้องเนี่ยก็จำไม่ได้หรอก รู้นะว่าออกคลิป <laughs> ให้ใจกัน โอเคไปห้องต่อไป Let's go boy เอ๊ะผู้หญิง สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า UFO ด้วย ตึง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 เกิน เดี๋ยวเราลองมาใช้หมัด กับคนนี้ดู UFO หมัดเคี้ยงควาย เฮ้ยเขียน เอ้าหาย โอ้โหยังไม่ได้ใช้หมัดเคี้ยงควายเลย <laughs> ไปก่อนซะละโอ้โหผมนี่เศร้าเลยจบแล้วหาคนปั่นต่อดีกว่า นี่สาวคนนี้ก็ได้ บอกว่า หมัด เกี้ยงกว่า เฮ้ยก็เล่นด้วย <laughs> น่ารักไอ้เต้า <laughs> เขาชื่อเฮ้ยบูย่า เคสเบื่อเบื่อ บูย่า
Wash away my colors. Take me high and I'll sing, oh you make
โอ้ เอากดแล้วเหรอ เฮ้ยเลแกน
Oh my god! Wow!
มอส ฮ่าฮ่าฮ่า มอสเฉย ให้ใจเขากัน มอสเฉย ไปแล้วนะแม่นาง add ก่อน add ก่อนเฮ้ยรับด้วย <laughs> น่ารัก อ๋อมีคนขอปักธง โอเคฝากให้เขาก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะย่าอีกหนึ่งที ไปแล้วเราจะมาด้วยกัน ผมมีแหละไซตามะ หัวไข่ก่อน เจ็ด เอเคมังกรนะเฮ้ยใครมันเรียกไซตามะเนี่ย ใครเรียกไซตามะคุง <laughs> หมัดเครื่องควายใส่คนนี้ หมัด เครื่องควาย
โอ้โห ปัดเพียงควาย
หมัดเครื่องควาย <laughs> หัวเราะ โหโคตรแรงโคตรแรงแรงจริงแรงจริงอย่าลืมไปจัดกันนะครับ <laughs> แรงจริง <laughs> หัวเราะหัวเราะชอบ หัวใครกันหัวใครกัน อะยัง มาเดี๋ยวปักกับเขาเลย น่าจะแฟนกันสองคนนี้ เฮ้ย มันขึ้นทาง เดี๋ยวมุดก่อนมุดก่อนมุดก่อน
Will not let them win. I won't stop till the end. No.
เอ๊ะเอ๊ะ ผู้ยาเอ้ยถึงกับแอดมา <laughs> ถึง ยังผมยังไม่ได้ถ่ายแรงนะครับ <laughs> งง งเฉย งงเฉย ใส่ตามมา ปักธงอีกปักธงอีกโอเค ดี โคตรหล่อเท่ <laughs> เย็ดเย็ด เขาให้ปักธงให้อะ ปักให้เขาก่อน รองเท้าผมยังจ้าบอ่ะดูดิทุกคน ดูรองเท้าผมดิ <laughs> เหมือนเลย ไซตามะ V2 สองคู่รักเขา เอ้าคนอ๋อคนนี้ตกใจนึกว่าคนนู้น ว่าได้เฮด <laughs> อ่ะโอเคไปห้องต่อไป มาวันนี้ไซตามะจะมาจีบสาวกันมาก เห็นสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า เห็นสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าใครเอ่ย ให้หัวใจก่อน วันนี้ผมไม่ได้แต่งตัวไก่นะครับวันนี้ผมก็ปลอมตัวเป็นไซตามะแล้วก็มาจีบผู้หญิงโดยตรง <laughs> ไอ้หยอกหยอกหยอก เฮ้ยมาจีบไปแหละ เฮ้ยชักดาบ ชักดาบชักดาบทำหน้างงใส่เขาก่อน <laughs> ปัดเกี้ยงควายไหม เฮ้ยเขาหมัดเกี้ยงควายใส่ผมก่อน ผมหมัดเกี้ยงควายคืน หมัดเกี้ยง
โอ้โห ปัดเพียงควาย
ควาย เอาเขาไปเล่นด้วยจบแล้วตามก่อน <laughs> โดน30,000
Nope.
เดี๋ยวก็ต่อยมันเดียวหรอกรู้จักเปล่าไซตามะ <laughs> หยอกหยอกใครเนี่ย อาดัมมาเลยหมัดเคียงควายใส่คนนี้ก่อน หมัด โอ้แล้วกูก็ต้อง หมัดเคียงควาย มากันสองคนว่ะ มาเที่ยงว่ะ โอ้โห เฮ้ยต่อยต่อยต่อย งง งง งงเลย เขามาจากไหนกันสองคนนี้ แคนเดียวกันปะเนี่ยโอ้ยกดดูไม่ได้ ไม่ได้แคนเดียวกันแต่มาด้วยกัน น่าจะมาด้วยกันนะครับสองคนนี้งง โดน30,000ถึงกับงง งง ผมปักธงสาวก็ยัง <laughs> โดนเมินหนักกว่าเดิมข้อหาแอค <laughs> ออฟตัวเปิดเย็นเค ผมตัวปิดผมไซตามะตัวปิดครับ ออฟตัวเปิด วิยา ยอยเขาก่อน ให้หัวใจเขาก่อน รับเพื่อนหน่อย เอ <laughs> หัวใครหัวใครหัวใครกดปัน ไซตามะไซตามะ โอ้โห ไล่ออกเลยโอเคออกให้ก็ได้ ไก่คุง ปักไม้ปักไม้ เดี๋ยวให้ผู้หญิงคนนั้นเขาถ่ายก่อนนะครับ หัวใครหัวใครถ่ายแรงถ่ายแรงถ่ายแรง ออกแน่ออกแน่ ผู้หญิงคนนี้ เอาเรื่องจังวะ งงเลยผมนี่งงเลย ผมยังดำเนินภารกิจของผมต่อ นี่น่ารักน่ารักกว่าเดิมเนี่ย <laughs> ปัดเพียงควายไหม มาทันที ไป
ปัง
มาเพียงควาย เฮ้ยต่อยผม พุงแตก ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยใครเนี่ยผมกำลังทำภารกิจจีบสาวเยอะเนี่ย <laughs> ธงหายแล้วโอเคเดี๋ยวผมปักให้เขาใหม่แล้วก็จะไปห้องต่อไปแล้วนะครับ เอาตรงไหนเอาข้างบนนี่ไหม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปห้องต่อไปเดี๋ยวผมตัดไปห้องต่อไปเลยนะเดี๋ยวผมขอยืนให้เขาถ่ายรูปกันก่อนนะครับแล้วก็ จะไปห้องต่อไปเลยส่วนใครที่เจอผมในฟรีสไตล์อย่างเงี้ยก็มาขอธงกันได้นะครับเดี๋ยวผมให้ถ่ายรูปด้วยเนาะอยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้เลยเดี๋ยวผมรออยู่ละโอเคเดี๋ยวตัดไปห้องต่อไปเลยนะครับ ผมไม่แหละคือไซตามะเมงลูกศิษย์ไซตามะราชาหล่อที่ <laughs> คิดถึงพี่อาร์มใน TikTok เลยอาร์มฮิตน็อต เฮ้ย แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย <laughs> อย่าตกใจชื่อฉัน ทีละบอล ไปละโชคดี <laughs> หยอกหยอกหยอก ข้าจะเป็นสาวสองเหรอ สาวสองเหรอ ถามมาก่อน อาจจะเป็นสาวสองก็ได้นะครับ เมจิกไทม์สาขาสองใช่ไหม ไม่รู้อะ อ๋อ
Okay.
อ๋อ <laughs> ครับ เอ้า งงเลย <laughs> งงในงง
Nope.
ผมงงแล้วก็ผมก็งงอีกที ว่าทีแรกเขาบอกว่า เขาอ่ะอย่าตกใจชื่อเขาแต่เขาอ่ะบอกว่าไม่ได้เป็นผู้หญิงแล้วเขามาบอกอีกทีว่าเป็นผู้หญิงเอ้า ผมถามสาวสองก็ไม่ใช่
ปัง
งั้นให้หัวใจเลย ถ้าเป็นผู้หญิง พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไง
ไอ้ยะใช่ใช่
<laughs> เฮ้ยข้อความผัดไว้ มุดเขาก่อน ทำหน้าไข่ใส่เขาก่อนรอบนึง <laughs> ปัดเกี้ยงควายใส่เขาไหมทุกคน ปัดเกี้ยงควาย มัดเกี้ยงควาย
マジ殴り。
เฮ้ยโดดแน่ <laughs> หลบทันอ๋อ โอเค เฮ้ยเย็ดกี้ โคตรตึง โคตรตึงก็มาดิครับนี่เป็นไงกวักมือแบบก็มาดิครับเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย ไซตามะลูกศิษย์ไซตามะนะผมเนี่ย หัว <laughs> งงเลย งงเลย <laughs> เอาถึงกับท้อเลยแค่ผมถ่ายแรงเอง แม่สาวน้อยนี่นี่นี่ นี่เป็นไงเดี๋ยวเอามาแล้วไม่ได้กด ว่าบอก <laughs> เย็ด ไปไปไป เอเคมังกรครับ ง <laughs> งงงง <laughs> ให้ใจเขาก่อนให้ใจเขาก่อน ไหนๆก็มาโชว์ละ <laughs> น่ารักโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง C4 เมืองไทยด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นแรงก็สามารถจ้างทีมงานคุณภาพผมปั๊มแรงได้นะครับเฟซจริงต้องผู้ติดตามตอนนี้น่าจะหมื่นแล้วแหละระวังเฟซปลอมมาด้วยนะครับรับปั๊มแรงอยู่นะโอเคไว้เจอกัน EP หน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างเลยนะครับถ้ามันแบบน่าทำจริงเดี๋ยวผมจับมาทำนะครับโอเคจุ๊บๆไว้เจอกัน EP หน้าเพื่อเธอ สำหรับคลิปนี้ C4 ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน ไซตามะเมง ไซตามะเมงลูกศิษย์ไซตามะเดี๋ยวถ้าชุดไซตามะเข้ามาอีกรอบนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบให้เพื่อนๆได้ดูกันมันถึงจะแบบสมจริงอันนี้ผมมารีวิวพวกหมัดอาจจะเป็นหมัดแล้วก็ท่าทางนะครับที่ผมไม่ได้รีวิวไปตอนปักธง4คนนะผมอาจจะรีวิวช้าหน่อยนะครับบ๊ายบาย